สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของ Dome channel นะครับ วันนี้นะครับผมเพิ่งเลิกงานมาถึงบ้านก็รีบอาบน้ำแต่งตัวลงมาอัดคลิปแจ้งข่าวสารให้พี่น้อง ได้รับรู้กันนะครับ มีพี่น้องหลายท่านนะครับที่สอบถามผมเข้ามาว่าการที่จะสอบใบขับขี่รถบรรทุกในญี่ปุ่นต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างจากเมืองไทยนะครับ ผมขอตอบเป็นข้อๆดังนี้นะครับ สำหรับพี่น้องคนใดนะครับที่ไม่เคยมีใบขับขี่รถยนต์ในญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็ให้นำใบขับขี่รถยนต์จากเมืองไทยนะครับที่ผ่านการใช้งานเกิน90วันแล้วนะครับ มายื่นเรื่องขอสอบที่ กรมขนส่งในญี่ปุ่นนะครับ เพื่อขอสอบใบขับขี่รถยนต์ธรรมดาก่อนนะครับ พอได้ใบขับขี่รถยนต์ธรรมดา2ปีแล้วนะครับถึงจะสอบใบขับขี่รถ บรรทุกในญี่ปุ่นได้นะครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีใบขับขี่รถบรรทุกในไทยนะครับที่ผ่านการใช้งานในเมืองไทยเกิน90วันแล้วนะครับและยังไม่หมดอายุนะครับก็สามารถ ทำเอกสารมายื่นเรื่องขอสอบใบขับขี่รถบรรทุกที่กรมการขนส่งของญี่ปุ่นได้นะครับโดยแจ้งเขาว่าเราสอบ เป็นรถบรรทุกนะครับก็สอบได้ตั้งแต่รถบรรทุกรุ่นเล็ก รุ่นกลางรุ่นใหญ่เลยนะครับ และก็การเตรียมเอกสารนะครับให้พี่น้องทุกท่านเข้าไปที่ช่อง YouTube นะครับแล้ว search ไปที่คำว่าการสอนสอบใบขับขี่รถยนต์ในญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่าน สอนอยู่นะครับเป็นร้อยเป็นพันคลิปนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับมีข้อสงสัยในการสอบใบขับขี่ขับรถบรรทุกในญี่ปุ่นนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกว่ารู้นะครับอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็จะบอกว่าไม่รู้นะครับ พี่น้องครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องของ Dome channel ด้วยนะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้ไม่พลาดคลิป การสอนสอบใบขับขี่รถบรรทุกในญี่ปุ่นในคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย